สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนสูตรยาสระผมสมุนไพร ก็ส่วนผสมก็มีมะกรูด มะกรูดนี่จะจะเยอะหน่อย
เอาแต่ผิว
แล้วก็มีขิง แล้วก็มีใบยะนาง แล้วก็มีดอกอัญชัน ทำให้ผมดกดำ ก็ เอาทั้งหมดเนี่ยมาสับ มะกรูดนี่อัตราส่วนปอกแล้วอย่างนี้สามกิโล ต่อขิง หนึ่งกิโล แล้วก็ดอกอัญชันหนึ่งกิโลประมาณนี้ ใบย่านางก็ประมาณยี่สิบสามสิบใบ สูตรนี้จะช่วยให้ผมดกดำ ชะล้างมะกรูดนี่ช่วยชะล้างทำความสะอาด น้ำมันมะกรูดช่วยเคลือบผิวผม ให้ผมมีน้ำหนัก ส่วนดอกอัญชันทำให้ผมดำผมดก ขิงก็ รักษารากผม ป้องกันผมหลุดร่วง ใบย่านางก็ ล้างสารพิษตกค้าง ที่อยู่บนหัวของเรา อ้าว ทั้งหมดนี้ก็เอามา สับ จริงๆแล้วต้มให้อย่างนี้เลยก็ได้ ต้มทั้งนี้เลยก็ได้ แต่ว่า ถ้าที่บ้านมีเครื่องสับก็สับ อ่าโอเค สับเสร็จแล้วก็เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ไปต้ม ต้มให้เปื่อย ต้มทั้งชิ้นมันก็จะเปื่อยช้า แล้วก็ส่วนผสมของน้ำมันในขิงในในมะกรูดในอะไรอ่ะมันก็ จะออกไม่หมด นี่จะทำสูตรแต่ว่าพอเสร็จแล้วไม่ไม่ต้องมาปั่นไม่ต้องมาปั่นซ้ำอีกรอบนะคะ จะทำสูตรแบบแยกกาก สูตรสำหรับคนชอบฟอง เป็นสมุนไพรแต่ว่ามีฟอง โอเค เอาทั้งหมด เสียดายเสียดาย เสียดาย เสียดายสมุนไพรที่ติด ใส่น้ำ พอท่วม เลย ดอกอัญชันนี่เราเราไม่จำเป็นต้องปั่นก็ได้ ดอกอัญชันเพราะว่ามันต้มเปื่อยง่าย
ตายแน่เป๋เลย
มันเป็นอะไร
เมื่อวานให้ตับ
ไม่จำเป็นต้อง
มันตาเหล่ด้วย
วันนี้มีอะไรให้กินด้วย
นั่นไงไก่ต้มหนูไง ให้มันกินนิดนึง
ใส่น้ำลงไป ประมาณท่วมหลังฝ่ามือนะ กดกดลงไปประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไปต้มวันนี้จะใช้ แบบเตาถ่าน original
เออ
นิดนึง
ออริจิล้ม
เพราะว่า พอดีถ่านมอดก็เปื่อยพอดีเลย แล้วก็มาตาม ตอนต่อไปพรุ่งนี้ หลังจากต้มเสร็จแล้ว มาต่อกันอีกทีนึง บ๊ายบาย